สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับคู่นี้เป็นคู่เอกของเราครับมุมแดงนี่เป็นทางด้านของชาติพยัคฆ์ศิษย์เจ๊ยาครับ ส่วนมุมน้ำเงินนี่เป็นทางด้านของเดินชนเล็กสอทองใบครับชกกันที่พิกัดหกสิบแปดกิโลครับคู่นี้ เป็นคู่เอกนำรายการครับ ผมมาดูครับคู่นี้จบยังไงครับ ส่วนคู่รองเอกเมื่อกี้เป็นทางด้านของเวียงเหนือสอทองใบครับชนะน็อกให้กับทางด้านของฤทธิชัย สอเทพกมลครับ ในยกที่สองครับคู่เมื่อกี้ครับมาดูว่าคู่นี้ครับจะจบยังไงครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อยู่กันจนถึงคู่สุดท้ายนะครับ คู่นี้เป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับพรุ่งนี้เราจะหยุดทำการไลฟ์สดครับหนึ่งวันครับเพราะว่าเป็นวันหยุดครับ สนามมวยของเราเนี่ยจะหยุดทำการแข่งขันครับ แล้วไปเจอกันใหม่ครับวันจันทร์ครับ ผลมวยไทยวันนี้หน่อยได้ครับได้ครับ ก็ <coughs> ขอไปครับย้ำย้ำอีกครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของเรานะครับคู่ที่หนึ่งวันนี้นะครับเป็นทางด้านของเพชรดอยปุยเหนือธรณีวัดดอนจันทร์ครับ ชนะน็อกให้กับทางด้านของ เหนือพยัคฆ์สอทองใบครับในยกที่สองครับ ส่วนคู่ที่สองครับเป็นทางด้านของเพชรเหนือธรณีวัดดอนจันทร์ครับ ชนะน็อกให้กับทางด้านของธนูเพลิงคุ้มวงตะวันครับในยกที่หนึ่งครับ ส่วนคู่ที่สามครับเป็นทางด้านของน้องสาเพชรต้นพึ่งครับชนะคะแนนให้กับทางด้านของแพนเค้กสอยิ่งเจริญการช่างครับ คู่ที่สามนี่เป็นมวยหญิงนะครับ ส่วนคู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านของแฟนต้าสอทองใบครับ ชนะคะแนนให้กับทางด้านของพระเดชศึกคุ้มวงตะวันครับ แล้วคู่ที่ห้าครับเป็นคู่รองเอกครับเป็นทางด้านของ เวียงเหนือสอทองใบครับชนะน็อกให้กับทางด้านของฤทธิชัยสอเทพกมลครับในยกที่สองครับ มาดูว่าคู่สุดท้ายครับคู่นี้ครับ ก็ย้ำอีกครั้งครับมุมแดงครับเป็นทางด้านของชาติพยัคฆ์ศิษย์เจ๊ยาครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับเป็นทางด้านของเดินชนเล็กสอทองใบครับ คู่นี้นี่ชกกันที่พิกัดหกสิบแปดกิโลครับ คู่สุดท้ายของเราครับ
Okay, this one is the last fight for tonight. The last match for tonight. The red corner, ศิษย์เจ๊ยา represent ชาติพยัคฆ์ And the, and the blue corner, ศ.ทองใบ represent เดินชนเล็ก And both of them already have a fight on Rajadamnern and Lumpini in Bangkok. They have experience of Muay Thai more than fifteen years old. And they already have the experience of the fighting at Lumpini and Rajadamnern in Bangkok. This fight will be amazing fight one. Hope you enjoy this fight. Okay, the first round is beginning. Let's be hear some noise for Red and Blue. And if you need to have your own experience of Muay Thai, we do have our gym. It's called Y C Muay Thai. Y C Muay Thai is located in
มาดูครับคู่นี้เป็นคู่เอกของ
Old Town.
เราครับมุมแดงนี่เป็นทางด้านของชาติพยัคฆ์ครับ
We do have a private class and a group class with our professional trainers.
ส่วนมุมน้ำเงินครับเป็นทางด้านของเดินชนครับ
And if you train there for some course,
เดิน เข้าหาแล้วครับทางด้านของชาติพยัคฆ์จิ้มซ้ายครับ
you might be the fighter on the ring.
ตัวนี้ครับมีหมัด
Okay, the first round is start.
หมัดขวาของเดินชนครับ
The blue corner is twenty-six years old.
เตะขวาไปครับทางด้านของชาติพยัคฆ์
Years old, and the red corner is thirty-two. thirty-two and twenty-six.
จิ้ม ซ้ายครับทางของเดินชนเตะซ้ายครับชาติพยัคฆ์
They both are sixty-eight kilograms. Let's see who will be the winner of this match. For the brutal and the physique
ถีบ ขวาไปครับทางของ เดิน ชนนี่มาตา
match, just only one of the match got two thousand extra.
ลำตัวของชาติพยัคฆ์ ครับ
And the boxer who can open the other cut, the boxer who can open the cut of the other side got one thousand extra.
At the first round,
ถีบขวาครับแม่
they are notice each other's style of the boxing. I think the second round should be more fun.
นี่ครับเดินเข้าหาครับพนักงานเดินชนขอไปครับชาติพยัคฆ์ครับเดินเข้าหานี่ครับแทงเข่าซ้ายครับพนักงานเดินชน
Body strike.
ในยกแรกนี้น่าจะดูกันก่อนครับนี่ครับโอ้มาตัดลำตัวของชาติพยัคฆ์ครับ
Body strike by Archie. Our stadium open Monday to Saturday. Tomorrow we are closed. If you need to enjoy the match, you can come over again on Monday. Or if you cannot come to our stadium, you can follow us or watch us live
ถีบซ้ายครับพนักงานเดินชนโอ้แข้งซ้ายสูงครับ
on Facebook or TikTok at Chiang Mai Boxing Stadium Official. Chiang Mai Boxing Stadium Official.
โอ้หมัดขวาครับพนักของชาติพยัคฆ์
The first round. First round for Chatpayak and Dern Chon.
โอ้ หมัดซ้ายตัดลำตัวครับ หมัดซ้ายครับพนักของเดินชน ซ้ายครับพนักของเดินชนครับ
Just trick the ring. Maybe he gonna do the foot jab, but he do the high kick.
ตีไปครับพนักงานชาติพยัคฆ์ โอ้นี่ครับหลบสวยครับพนักงานชาติพยัคฆ์ครับ
First round. It will be three minutes.
แม่มี
Three minutes for each round.
โอ้โห จบยกแรกครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับคู่นี้เป็นคู่ที่หกของเราครับคู่สุดท้ายของรายการครับ เป็นทางด้านของชาติพยัคฆ์ศิษย์เจ๊ยาครับเจอกับทางด้านของเดินชนเล็กสอทองใบครับ
The second round. The second round for the last fight tonight. เดินชนเล็ก and Chatpayak.
นี่ครับ เดินเข้าหาครับน้องชาติพยัคฆ์เตะซ้ายครับ
Start from the body strike from the left.
แทงซ้ายครับชาติพยัคฆ์
They both have an experience. Lumpini and
เตะซ้ายครับแม่หมัดซ้ายหมัดขวาครับพนักของเดินชน
Rajadamnern and also Bangkok Channel.
นี่ครับ
Seven Channel.
เดินเข้าหาครับถีบขวาแล้วครับพนักของเดินชน เออมาตัดลำตัวครับพนักของเดินชนครับเตะซ้ายครับเอครับนี่ครับมาตัดลำตัวของเดินชนครับ โอ้ตุยทองครับพนักของเดินชนครับ เตะซ้ายครับชาติพยัคฆ์ โอ้ยซ้ายเจอซ้ายครับ นี่ครับแข้งซ้ายของชาติพยัคฆ์ครับ นี่ครับมาตัดลำตัวของเดินชนครับ แต่ตอนนี้วงในกรรมการจับแยกครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ แข้งซ้ายครับเดินชน
ทำได้ทำเลยครับยกสอง
แข้งซ้ายขึ้นครับไปของชาติพยัคฆ์
เวทนำรายการ
ไม่เอามากลับหลังมาเดินชนครับโอ้ดีครับ โอ้มากลับหลังเดินชนนี่ต้องระวังครับ ก็เคยชนะน้องมาแล้วครับมากลับหลังครับเตะขวาครับพนักงานเดินชน
ยกสอง
เตะซ้ายครับ
ชาติพยัคฆ์ศิษย์เจ๊ยาครับมุมแดง มวย
ถีบขวาครับทางของเดินชน
อีสาน
ถีบซ้ายครับพนักงานเดินชนครับ
เดินชนเล็ก
เดินเข้าหาครับ
สอทองใบ เรียกหนองล่อง
แทงเข้าซ้ายครับเหนียบจิ้มซ้ายครับพนักงานเดินชนเดินเข้าหาครับชาติพยัคฆ์เหนียบมีบวกหมัดครับโอ้
ถอยมา ต่อยกันสนุกเลยครับ ต่อยกันสนุกเลย
เหนียบมีหมัดของชาติพยัคฆ์ครับ
ยกสองแล้ว
จิ้มสัดหมัดซ้ายครับชาติพยัคฆ์หมัดขวาครับแม่หมัดขวาครับชาติพยัคฆ์โอ้มีบวกหมัดครับชาติพยัคฆ์ นี่ครับโอ้โหครับเดินชนครับท้าทายครับ มาซ้ายครับเตะซ้ายครับหมัดซ้ายครับเดินชน
มันต้องอย่างนี้แลกกันเลยเอาเอาแลกกันเลย
หมัดกลับหลังครับเดินชนเนี่ยหมัดซ้ายครับ
โอ้ถ้าแลกกันอย่างนี้เอาสนุกแล้วครับเนี่ย
จิ้มครับ
ถ้าแลกกันอย่างนี้สนุก
โอ้ซ้ายสูงครับเดินชน เตะซ้ายครับโอ้ หนึ่งนับเลยครับ
โดนนับแล้ว โดนนับแล้ว ชาติพยัคฆ์โดนแข้งซ้ายตวัดก้านคอ
โอ้โหเดินชนนี่เจ็บขาหรือเปล่าครับ โอ้หมัดครับโอ้ โอ้เนี่ยครับเตะซ้ายครับเดินชน โอ้มาซ้ายครับมาปากกาขวาครับเดินชนมาซ้ายครับโอ้ โอ้ เนี่ยเดินชน
โดนนับครั้งที่สองแล้ว โดนนับครั้งที่สอง
โอ้สองนับครับ
โดนเยอะ
โอ้ โอ้โดนชนครับจะอ้วกครับ เป็นอาณาของเดินชนเล็กครับได้มาสองนับครับ
The third round. The third round for the last fight. It seems like
มาดูครับยกที่สามครับ
last round.
ยกที่สามครับมาดูว่าจะเป็นยังไงครับ
Okay, let's
โอ้นี่ครับเดินเข้าหาครับชาติพยัคฆ์ โอ้มาซ้ายครับทางของเดินชน ถีบขวาครับ แต่เข้าซ้ายครับโอ้นี่ครับ เดินเข้าหาครับทางของชาติพยัคฆ์ โอ้นี่ครับมาตามลำคอมาขวาตามลำตัวครับชาติพยัคฆ์โอ้เนี่ยมีบัวมาครับทางของเดินชน
Great, just walk to the
เดินเข้าหาครับชาติพยัคฆ์ หมัดขวาครับ โอ้มาซ้ายครับทางของเดินชน
Attack.
นี่ครับ โอ้หมัดขวาครับชาติพยัคฆ์นี่ครับมีบ่วงหมัดครับชาติพยัคฆ์ นี่ครับนี่ครับเดินชนโอ้โหนี่ครับไม่โอ้ยมากำลังเดินชนมาซ้ายครับ แหม่มีโต้ครับมาซ้ายครับเดินชน เข้ามาก่อนเตะซ้ายครับแน่ พยักหน้าครับราชาพยัคฆ์นี่มาซ้ายครับมาขวาคือครับราชาพยัคฆ์มาขวาครับ มาซ้ายครับโอ้นี่ครับหนึ่งนับครับ แน่ ไล่มาแล้วครับสองหนึ่งครับ คู่นี้นี่แม่ หมัดขวาครับทางของชาพยัคฆ์จะปิดเกมได้หรือเปล่าครับชาพยัคฆ์หมัดซ้ายครับ นี่ครับหมัดขวาครับชาพยัคฆ์เกี่ยวลมครับโอ้ นี่ครับ หมัดซ้ายครับเดินชน โอ้บวกมาซ้ายครับแหม่หมัดขวาครับชาพยัคฆ์หมัดซ้ายครับเตะขวาซ้ายครับแม่หมัดซ้ายครับเดินชนโอ้โห นี่ครับเอาจนได้ครับแล้วเดินชน โอ้โห โอ้โหเดินชนครับเดินชนเล็ก ศ.ทองใบครับ นี่ครับสมก็เป็นคู่เอกครับคู่นี้ โอ้โห มีสี่นับ ครับคู่เอกของเรา โอ้โหมีสี่นับครับ
ก็เป็นน้ำเงินนะครับเงินชนเล็กสองทองใบครับเอาชนะน็อกชาติพยัคฆ์ศิษย์เจยาไป
โอ้โหเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับยินดีกับผู้ชนะด้วยครับ
ยกสามนะครับ คู่เอกนำรายการคืนนี้
ก็วันนี้ครับจบเพียงเท่านี้ครับ
อ่ะมวยจบแล้วนะครับมวยจบแล้ว
พรุ่งนี้ครับเราจะทำการหยุด
ก็วันพรุ่งนี้สนามมวยของเรา
เอ่อพรุ่งนี้สนามมวยของเราครับจะทำการหยุดการแข่งขันครับหนึ่งวันครับแล้วมาเจอกันใหม่ครับในวันจันทร์ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคนด้วยครับที่รับชมจนจบครับวันเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในวันจันทร์ครับ